เนี่ยฮะ
นู่น
อะไรอ่ะ
ทะลุหลังคาไปเลย
เฮ้ย
ทะลุหลังคา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะวันนี้น้องธิดาจะมาเที่ยว ที่
โรงเรียนแม่กี้
โรงเรียนแม่กิฟ ไปเดี๋ยวลองไปดูซิเขามีอะไรให้ดูกันบ้าง
เราจะพาไปดูอะไรบางอย่าง
ดูป้ายโรงเรียนสวยไหม โอ้โหนะครับดู
เนี่ยค่ะหนูครับ
เด็กๆลองดูนะครับ เผื่อใครๆสนใจมาถ่ายรูปนะครับ ธิดาลอง โอ้ ขอท่าที่สวยหน่อยค่ะ
ใหญ่มากเลย
นี่ค่ะใหญ่มากเป็นที่ถ่ายรูปนะครับของโรงเรียน
ลงยังไงตอนนี้
แม่กิฟ ไป
เดี๋ยวไปดู
เดี๋ยวพ่อทอนจะพาไปดูทางนู้นมันมีอะไรให้ดูอีก เนี่ย สวยมากเลยนะครับเผื่อใครสนใจอยากมาเที่ยว นะครับโอ้โห นี่นะครับโรงเรียนของแม่กิฟ ธิดาไม่เคยมานานแล้ว
อันนี้ห้องอันนี้
เป็นห้องเรียนเด็กอนุบาล
ใช่
ใช่
อันนี้กะว่าหนูจะมาอยู่
โอ
แต่ไม่ก้ล้าอยู่ไม่รู้จักเพื่อน
ใช่ใช่ครับน้องๆค่ะ น้องๆลองดูนะครับ
ขอเพิ่ม
นี่เสาธง
หนูจะไปลอง
อันนี้เป็นเสาธงนะคะ อ้าวยังไม่ถึงเวลาชักธงชาตินะครับ เนี่ยนะครับถ้าเกิด ที่โรงเรียนน่าเที่ยวอยู่นะครับวันนี้เป็นวัน อาทิตย์ใช่ไหมคะ
นี่เป็นสีของวันค่ะ
ฮะ โอ้ใช่
อันนี้วันศุกร์แล้ว
สีฟ้าวันศุกร์
จะได้หยุด
สีชมพูวันอะไร
วัน
วันอะไรคะ
ไม่รู้
สีชมพูวันอังคาร อันนี้ก็เป็นลานกิจกรรมมาดูทางนี้เถอะเฮ้ยธิดา อะไรอ่ะ นู่นนะต้นอะไร
ต้นทุเรียน
ไหนลงไปดูสิ เฮ้ย มีต้นทุเรียนด้วยเพื่อนเพื่อน <laughs> เนี่ยฮะ
นู่น
อะไรอ่ะ
ทะลุหลังคาไปเลย
เนี่ยฮะ
นู่น
อะไรอ่ะ
ทะลุหลังคาไปเลย
เนี่ยฮะ
นู่น
อะไรอ่ะ
ทะลุหลังคาไปเลย
เฮ้ย
ทะลุหลังคาไปเลย
สุดยอดเลยครับ
ทุกคนดูทะลุ
เฮ้ย ทุกคนลองดูสิ พ่อก็ไม่เคยเห็นทุเรียนออกดอกใต้ต้นหลังคา ใครเคยเห็นดอกทุเรียนบ้างอะ ฮะ ธิดา มันออกลูกได้ไงมันอยู่ได้ไงเนี่ย เฮ้ย <laughs> ธิดาเคยเห็นป่ะ พ่อก็ไม่เคยเห็น เนี่ย ทุเรียนนะครับ ใช่ทุเรียนไหม
กระโดดลง
เฮ้ยอย่าลงไป
โอ๊ย
มีมดด้วย ใช่ต้นทุเรียนไหมใช่แล้วนะครับ พ่อเคยไปเที่ยวสวนนี่
พ่อคะ
ดูดอกทุเรียนนะครับ
ทุกคนคะมันมีอะไรจะ
ขา
ทะลุหลังคาไปเลย
เนี่ย ทุเรียนนะครับมันออกใต้ต้นหลังคา ใต้หลังคานะครับ
เนี่ยทะลุหลังคาไปเลย
สุดยอด เพิ่งเคยเห็น
ทะลุหลังคาไปเลย
เนี่ย ดอกทุเรียนเต็มเลยนะครับ
ไม่น่าปลูกตรงนี้เลย
ธิดา มันออกดอกใช่ไหม
มันน่าจะเป็นลูกอะไรบางอย่างนี่แหละ
ฮะ ดอกของมันลูก มันเนี่ยดอก
มันเหมือนดอกบัวไง
ใช่มันยังไม่บานเลย
ให้มันเหมือนดอกบัวให้มันเหมือนดอกบัวใช่ไหม
ถ้าพ่อจำไม่ผิดนะ ใช่ นู่นโผล่ออกไปครับใต้หลังคาเลยครับ <laughs> ต้นทุเรียน หน้าอาคาร <laughs> มีอะไรให้ดูอีกไหมธิดา มันมีอะไรให้ดูอีกบ้างที่โรงเรียนแม่กิฟ มีอะไรอีก วันนี้วันอาทิตย์นะครับ แม่กิฟมาเฝ้าโรงเรียน <laughs> นี่นะครับโอ้กังหันกังหันกังหัน มันมีกังหันอีก ไปไปไปลงมาชมกังหันกัน อันนี้กังหันอะไรอ่ะ
กังหันลม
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 นี่ลงมาทางนี้
มันสามารถเข้าไปได้หรือเปล่า
มันเข้าไปได้ไหมลูก ธิดา มันมี <laughs> ตัวอะไรอยู่ไปแล้วแมว นี่อ๋อ นี่เขาเรียกว่าห้วยกั้งไงเนี่ย เขาเรียกว่าห้วยกั้ง
อะไร
เนี่ยกังหันห้วยกั้ง บ้านห้วยกั้งลูก
แต่หนูจะพาหนูจะลองเข้าไป
มันเข้าไปได้เหรอ ฮะ ไหนลองเข้ามาดูสิ โอ้
ตกใจแมว
มันมีแมวด้วย
มีแมว
ระวังแมวกัดนะหนู
แมวตัวสีดำหนูก็จะเข้าไปมันรอดักอยู่
พ่อตกใจต้นทุเรียนเมื่อกี้มากเลยมันออกดอกอยู่ไงใต้หลังคา มันอยู่ใต้หลังคามีดอกด้วย
ทุกคนรู้ไหมเสียงอะไรเสียงกรี๊ดหน
เสียงกรี๊ดหนูกลัวแมวใช่ไหม
ู แมวตัวสีดำรู้ว่าตัวอะไร
อืม
มันจะได้เข้าไปไหมเนี่ยได้เข้าไปแล้ว ลอง
โอเคนะครับอันนี้เป็นกังหันนะครับกังหันลมนะครับของโรงเรียนอยู่หน้าอาคารหน้าเสาธงเลย สวยดีนะครับ ธิดาบอกอยากจะลองเข้าไปเฮ้ยเขามีจักรยานให้ปั่นออกกำลังกายด้วย เนี่ยเคยปั่นเปล่า โอ้โห อ้าวธิดามาโผล่ฝั่งนี้แล้ว <laughs> นะครับ
จริงๆเขาเข้ามาได้ง่ายนะ
เข้ามาได้
ก็เข้า
โอ้ธิดาไปเที่ยวเชียงรายมาอีก308กิโลเมตร ไปไหม
ไปไหน
เขามีให้ไปเที่ยวอีกตั้งหลายจังหวัดเนี่ย เห็นไหมโอ้โห
แต่ว่าช่วงนี้โควิดก็เลยไม่ได้ไป
ใช่โควิดไปไหนไม่ได้นะครับ
เขาก็เลยแก้ทั้งชงไว้
ใช่
นี่หนูเข้ามาได้ด้วย
ใช่
หนูบอกแล้วว่าเข้ามาได้
โอเคนะครับเผื่อ คนไหนนะครับอยากจะมาเที่ยว
หนูจะค่ะ
โรงเรียน ประชาชนอุทิศนะคะ ไปธิดาเดี๋ยวเรา ไปพักผ่อนกันก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆก่อน
ทุกคนค่ะหนูฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย